ถ้าวัดเป็นเปอร์เซ็นต์นะหกแปดถ้ามีเลือกตั้งนะฮะการเป็นนายกรัฐมนตรีของคุณเท้งนี่สักกี่เปอร์เซ็นต์ฮะอาจารย์
เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ลำบากทีแต่ว่า ถ้าเทียบระหว่างอนุทินกับเท้งก็อนุทินน่าจะได้เปอร์เซ็นต์สูงกว่า
นี่ฟังมาทั้งหมดทั้งมวลนี่คุณอนุทินดูมีเปอร์เซ็นต์มากกว่าคนอื่นนะ ดวงนี้มีสิทธิ์กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกสักหนึ่งครั้งไหมครับในชีวิต ทักษิณชินวัตรเนี่ย
อย่าเลย
คำแนะนำหรือว่า ไม่มีทางเป็นไปได้
ขนาดยังไม่เป็นยังวุ่นวายขนาดนี้ถ้าขึ้นมาเป็นได้ขนาดไหน
เขาว่ากันว่าแบบนั้นนะฮะแต่ไม่ยืนยันว่าเป็นเป็นเรื่องจริงท่านโดนของด้วยเหรออาจารย์
อาจารย์คิดว่าเรื่องพวกนี้
อืม
ไม่เหมือนในอดีต
ท่านปรึกษานะว่ารู้สึกแปลกๆในช่วงเวลาที่ ที่ร่างกายปกติแต่ว่าเหมือนลมเพลลมพัดหรือไม่อย่างไรเนี่ยถามด้วยความเป็นห่วงท่านนะฮะปรึกษาได้
เวลาดวงดวงอยู่ในเคราะห์มักจะหงุดหงิดง่าย
อาจารย์ฟันธงเอาไว้ว่าน่าจะมีการยุบสภาแล้วก็เลือกตั้งใหม่ทีนี้คำถามที่น่าสนใจหลายคนก็สงสัยนะครับว่านายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทยนะครับจะมีหน้าตาโฉมหน้าของตัวเองเป็นแบบไหนผมมีดวงหลายคนที่ถือว่าเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะครับอาจารย์อาจารย์ลองทายดวงเปิดโง่เฮงเปิดดวงเขาหน่อยครับว่าเขามีสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปหรือเปล่าดวงคุณอนุทินในปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นไงบ้างครับอาจารย์
จริงๆ เกิดปีมะเมีย
ครับคุณอนุทิน
ครับปีมะเมียมะเมียปีหน้าเด็กเรางูพันขาม้าพลวันพลเก
อืม <laughs>
ฉะนั้น
ฟังดูไม่ดีนะ
มันไม่ดีการขึ้นมาณเวลานั้นมาขึ้นมารับปัญหาเหมือนกันอย่างที่อุ๊งอิ๊งขึ้นมาก็มารับปัญหา
ครับ อืมอืม
ฉะนั้นแต่ละคนที่ขึ้นมาก็สวยสุขกับรับปัญหาไม่เหมือนกันมาแก้ปัญหาเนี่ย
ครับ
เอ่อซึ่งตรงนี้บางที ขึ้นมาได้แต่ก็ต้องเผชิญกับปัญหานิดหนึ่งเพราะเหงาเฮงของท่านอนุทินช่วงคางนี่สวย
อืม
คางสวยวันเดือนปีเกิดท่านก็ดี
ครับ
นะ แล้วก็ ที่ที่ที่บ้านก็โอเคที่ทำงาน กระทรวงมหาดไทยก็ดี
ครับ
นะ ก็มีส่วนช่วยเสริมท่าน ก็ถือว่า ช่วงนี้ยังอยู่ในคนจีนเขาละห้าเก้า
ครับ
จนถึงปลายปีหน้าถึงได้พ้นเคราะห์และจะไปดีปี หกเก้าเจ็ดศูนย์ สองปีนั้นดีมาก
ค่ะ
ๆนะ
เพราะฉะนั้นมีสิทธิ์ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีไหมฮะตามดวงเนี้ย คุณอนุทินชาญวีรกูลนะฮะ
มันถ้าดวงดวงของท่านมีแต่ว่า
เสี่ยหนูเรา มีเหรอปีหน้าเหรออาจารย์
มันอย่างที่อาจารย์บอกแล้วว่า ไม่ควรจะรีบด่วนในช่วงนี้
อ๋อ
ไม่ควรรีบด่วนในช่วงนี้แต่บางที ถึงจังหวะบางทีมันให้ก็ต้องขึ้นมาแต่ก็ต้องฟันฝ่าอุปสรรคแต่พอพ้นไปแล้วก็จะสวยสุขสบายๆ
ครับ อืม
นะอยู่ที่ท่านตัดสินใจ
ครับ
แต่ว่าปีนี้อาจารย์ก็บอกแล้วว่าปีหน้าเนี่ยปีหน้าก็ปีหกแปดเนี่ย เป็นปีมะสิงคือเรื่องงูพันขาม้า
อืม
ในหลักโหราศาสตร์ก็ต้องระวังเรื่องผู้หญิงที่มาสร้างปัญหาให้เดือดร้อน
กับคุณอนุทินเหรอ
ครับ
อ๋อไม่ไม่ใช่แค่คู่ครองนะฮะมิตรเอ่อเป็น
ผู้หญิงเคยก็ได้เพื่อนร่วมงานหรือนายกอุ๊งอิ๊งก็ได้หรือคนรอบตัวที่เป็นผู้หญิงก็ได้อะไรแล้วแต่
อ่าเป็นเรื่องงานก็ได้ อ๋อหมายหมายถึงอารมณ์ลึกหน่อยนะครับระวังเรื่องผู้หญิงเข้ามา
นะ คงจะไม่ใช่เรื่อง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 นั้นแหละเพราะท่านมีแล้วตอนนี้มีใหม่อยู่แล้ว
อ่าไม่ใช่ชู้สาวนะอ่าผมยับยับพูดให้
ไม่ใช่ชู้สาวแต่จะเป็นเรื่องการทำงานที่ทำให้ผู้หญิงขัดใจหรือมีปัญหาไปขัดแย้งกับผู้หญิง
คือระหว่างทางหรือว่าในช่วงเวลาหกแปดฮะอาจารย์
ก็ต้อง ช่วงช่วงช่วงเนี้ยก็ต้องระวังแต่ว่าเพราะเพราะท่านเข้าเคราะห์มาตั้งแต่ในช่วงนี้มาแล้วในสองสามเดือนที่ผ่านมา
อ๋อเหรอ อย่าไปขัดใจ ใช่เพราะฉะนั้นถ้าปีหน้า มีการเลือกตั้งและเลือกนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินจะมีเปอร์เซ็นต์ห้าสิบ ห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบฮะ
ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแน่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณพิรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะฮะ
เกิดปีกุลน่ะ
ค่ะ
นะปีกุลแล้วก็เดินขาน
อืม
แต่อายุตอนนี้อยู่ในเคราะห์
ใช่
ช่วงนี้อยู่ในเคราะห์
ค่ะ
อยู่ในเคราะห์จนถึง กุมภามีนาเมษาพฤษภาถึงมิถุนาแต่ว่าตั้งแต่ ยี่สิบเก้ามกราเข้าสู่ปี มะเส็ง
อืม
ตามหลักของตรุษจีนก็เลยตักจักรพรรดิ
ค่ะ
แต่มันย่างเข้าจริงๆคือวันที่สามกุมภา หกแปดเข้าสู่ปีมะเส็งจริงๆ ฉะนั้นดวงของคุณ พิรพันธ์เนี่ยช่วงนี้เข้าเคราะห์ ไปจนถึงตรุษจีนปั๊บ เบิ้ลหนักขึ้นไปสองเท่าตัว
หนักกว่านี้อีกเหรอ
หนักกว่านี้อีก
นี่ตกใจนะเนี่ย
หนักกว่าเพราะไปเจอปีมะเส็ง
โอกาสนะครับเมื่อเทียบกับคุณอนุทิน คุณอนุทินห้าสิบห้าสิบ
คุณพิรพันธ์นอกจากบิ๊กตู่แล้วนอกนั้นไม่มีใคร
อืม
ที่มาอยู่เบื้องหลังมาเป็นแบ็ค ไม่เหมือนคุณอนุทิน
คุณอนุทินแบ็คดีกว่า
ครับ
คนต่อไปครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
พี่ป้อมผมเสียดาย ผมจริงๆก็ดูแลท่านมาสิบกว่าปีแล้วนะ
ดูดวงท่านมาตลอด
ดูดวงด้วยไปดูที่บ้านด้วยดูที่ทำงานด้วยดูให้ตลอด
ค่ะ
แต่ดวงปีที่ผ่านมาท่านอยู่ในเคราะห์ปีชง
อืม
ผมเคยเตือนตั้งแต่ปีหกสามปีหกสี่
ค่ะ
เรื่องการเลือกตั้ง ว่าควรจะเลือกภายในปีหกห้า
อืม
อย่ามาเลือกปีสองห้าหกหก
อ่า
แต่ตอนนั้นมาเจอประชุมเอเปกหรือประชุมอะไรไม่แน่ใจ เลยต้องเลื่อนมาปีหกหกมาเลือกตั้งพฤษภา
อืม
พอมาเลือกตรงอาจารย์บอกเสร็จแน่
อืม
ก็เสร็จจริงๆเพราะบิ๊กป้อมอยู่ในเคราะห์
ใช่
บิ๊กตู่อยู่ในเคราะห์ บิ๊กตู่มาพ้นเคราะห์เดือนกรกฎาคมแต่ตอนเลือกตั้งนั้นอยู่ในเคราะห์นะ
อืม
ท่านอนุพงษ์ดีไม่มีอะไร นะแล้วก็อาจารย์ก็บอกถ้าสามเสาหลักนี่อยู่ด้วยกัน ไม่ใครมาล้มก็ไม่ได้แต่ช่วงหลังระหว่าง
ค่ะ
บิ๊กตู่กับบิ๊กป้อมเนี่ยมีปัญหากันเพราะว่าบิ๊กป้อมไปดึงเอาธรรมนัสเก็บไว้
อืม
บิ๊กตู่ไล่ออก มันก็เลยขัดแย้งกันไม่สบายใจกัน
ค่ะ กินใจกัน
กินใจกัน
อืม
เลยมากับไม้งอนแง่นมันก็เลยอยู่ไม่ได้และเท่าที่รู้ตอนผมเข้าไปสวัสดีท่านขอบคุณท่าน
อืมอืม
ที่อาจารย์ขึ้นมาเป็นสวตอนนั้นนะ เห็นท่านย้ายที่นั่ง
บิ๊กป้อม
บิ๊กป้อมย้ายที่นั่ง
อืม
ไปนั่งจุดเจ้าที่
นี่ที่ไหนในทำเนียบ
ที่ใน
บ้านป่า
บ้านป่ารอยต่อนั่นแหละ
อ่า
เขาบอกไปนั่งตรงนั้นจุดนั้นไม่ดีนี่ใครมาชี้แนะให้ก็เลยถาม ปรากฏคนรอบตัวบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นสินแสผู้หญิง มาดูให้ นะ
โอ้โห ซินแสเต็มการเมือง
เอ่อสินแสมาดูให้ อาจารย์บอกโอ้ยอาจารย์ก็บอกคนไข้ตัวท่านบอกไปบอกท่านเถอะ
อืม
ให้ย้าย
ค่ะ
ท่านก็อารมณ์เสียอยู่เรื่อยไม่ย้าย แล้วสินแสผู้หญิงคนนี้ผมรู้ข่าวมาว่ามีคนบอกว่าเขาอ้างตัวว่าเขาเป็นเด็กของบิ๊กป้อม
เป็นเด็กหมายถึง เด็กในคาถา
ไม่รู้อะ <laughs> เออเป็นเด็กของบิ๊กป้อม
เด็กคือคนสนิท อ่า ผมย้ำอีกที เดี๋ยวจะคนจะเข้าใจผิด
เออคนสนิทเออคนสนิท
เอ๊ะ มีข่าว ผมไม่ได้ยืนยันว่าเป็นข้อเท็จจริงนะครับอาจารย์ แต่ว่ามีข่าวว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เขาว่ากันว่าแบบนั้นนะฮะ แต่ไม่ยืนยันว่าเป็น เป็นเรื่องจริง ท่านโดนของด้วยเหรออาจารย์ มีการทำของใส่กันด้วยเหรอครับวงการนี้
ไม่รู้ อาจารย์คิดว่าเรื่องพวกนี้
อืม
ไม่เหมือนในอดีต
อืม
ความขลังความอะไรต่ออะไรเรื่องของเนี่ยมันไม่เหมือนในอดีต ถ้ามันป่านนี้แช่งชักหักกระดูกในสมัยเผายันเผาอะไรกันตั้งแต่เสื้อเหลืองเสื้อแดง
อืมอืมอืม
ตายกันเป็นแถวดิ
ค่ะ
อาจจะเป็นข่าวลือนะ
ท่านปรึกษาไหมว่ารู้สึกแปลกๆในช่วงเวลาที่ ที่ร่างกายปกติ แต่ว่าเหมือนลมเพลลมพัดหรือไม่อย่างไรเนี่ยถามด้วยความเป็นห่วงท่านนะฮะ
เวลาดวงดวงอยู่ในเคราะห์มักจะหงุดหงิดง่ายจริงท่านเป็นคนใจดีนะ
ปรึกษาได้ อืม
เป็นคนง่ายง่ายและให้ใครใจดีให้กับทุกคนนั่นแหละ
อืม
สุดท้ายเสียเพราะความใจดี
ค่ะ
ท่านเสียเพราะความใจดีนะ
อืมอืม
แล้วอารมณ์อาจจะหงุดหงิด
ค่ะ
นะอาจจะหงุดหงิด นะเพราะว่าจริงๆดวงท่านอยู่ในเคราะห์ด้วยช่วงนี้ก็ยังอยู่ในเคราะห์นะสิบสิงหาสิบกันยาสิบเอ็ดตุลาสิบเอ็ดพฤศจิกายยี่สิบเอ็ดพฤศจิกาย
ค่ะ อืม
ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนี่พ้นเคราะห์ละ
พฤศจิคือหกเจ็ดใช่ไหมอันนี้เนี่ยปีนี้เดือนนี้เนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนี่พ้นเคราะห์ละ
จะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ใช่ไหมอาจารย์
พ้นเคราะห์แล้วแล้วปีหน้าเป็นปีที่ดีของท่าน
เอาแล้ว
ปีหน้าเป็นปีที่ดีของท่านแต่ว่า ห่วงเรื่องสุขภาพของท่าน
อ่า
นะ
พี่ป้อมของน้องๆนะ
นะ ปั๊มเพราะว่าท่านใส่กางเกงต่ำแล้วก็พุงขึ้นมาข้างหน้าบน ในหลักของโหราศาสตร์จีนกับกิ๋วโต้
อืม
ไม่ดีเหมือนกับสมัครอะ พุงยื่นมาข้างหน้าแล้วก็ก้นปอด แล้วก็พุงมาข้างหน้าซึ่งมันเป็นโครงสร้างโง่เฮงที่ไม่ดี
เหรอ
ก็ เคยบอกท่านแต่ท่านก็ใส่ของท่านอยู่อย่างนั้นแหละเพราะท่านเคยชินแล้ว
อ้าว แล้วจะให้ใส่ไงให้ใส่กางเกงบนสะดือเหรอ
ให้มันขึ้นมาสูงเหมือนอาจารย์เนี่ยขึ้นมาถึงบนนี้เลย
อ๋อ
อันนี้ท่านใส่อยู่ตรงนี้
อ๋อใต้สะดือไปอีก
ใต้สะดือไปอีก
หกแปดเนี่ยฮะมีสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปนะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือว่า หลังจากนี้ไม่มีสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีเลยตามความมุ่งมั่นปรารถนาของท่านหรือไม่อย่างไรฮะอาจารย์
ก็คิดว่ายากหน่อยนะ
แค่เฉพาะหกแปดหรือตลอดไป ตามดวง
เพราะว่าท่านโครงสร้างใส่ไว้อย่างนั้นมันก็ยากแล้วนะพูดตรงๆนะและท่านได้ไปนั่งที่จุดเจ้าที่งั้นเรื่องยิ่งเสร็จ
ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะอยู่แบบนี้ตลอดไป
ก็ถ้านั่งอยู่ตรงนั้นนั่งจุดเจ้าที่ก็เรียกจุดห้าผี มันจะดึง
ตกใจ
จะดึงให้คนที่นั่งอยู่ตรงนั้นอัมพฤกษ์อัมพาตมะเร็งถามหา ดึงให้สุขภาพแย่ไปเรื่อยแย่ไปเรื่อยแล้วจะคิดอะไรผิดพลาดเหมือนโทรศัพท์มือถือนั่งอยู่ในจุดบอดคลื่นสาคุยใครไม่รู้เรื่อง
อืม อืมจุดอะไรนะครับห้าผี
จุดคนเขาเรียกโง่กุ้ยคือห้าผี
โอ้ย
อาจารย์เรียกจุดเจ้าที่ให้มันซอฟซอฟหน่อย
ครับ โอ้ย
แต่จริงหลักโหราศาสตร์จีนก็ได้จุดโง่กุ้ยคือที่ห้าผีอาจารย์เจอมาเยอะแล้วที่คนไปนอนตรงนั้นนั่งตรงนั้นนานๆนะอัมพฤกษ์อัมพาตมะเร็งถามหาเกือบทั้งนั้นเลย
อืม อ่าอันนี้ก็เตือนท่านไว้นะถ้าเปลี่ยนที่นั่งก็จะดีขึ้น
ครับเปลี่ยนที่นั่ง
ที่บ้านบ้านบ้านป่ารอยต่ออย่างเดียวใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่แล้วที่บ้านพักก็ต้องไปดูด้วยเพราะฮวงจุ้ยมันเปลี่ยนยุคหมดแล้ว
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับอาจารย์แม้จะไปอยู่ตำแหน่งที่เรียกได้ว่ามีเกียรติที่สุดในชีวิตครั้งหนึ่งนะครับอาจารย์หลังจากนี้ท่านมีดวงจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปไหม
คิดว่าท่านยืนตรงนั้นดีแล้ว
แต่อาจารย์เคยทายว่าวันหนึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะกลับมาในสถานการณ์พิเศษ ถ้ามีสถานการณ์พิเศษหรือไม่อย่างไรอาจารย์เคยทายอย่างนี้ใช่ไหม กับผมเนี่ยแหละ
มัน ใช่แต่ว่า พอท่านขึ้นไปตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าท่านก็ต้องมีคนอื่นขึ้นมาแทนแต่ท่านก็เหนื่อยแล้ว
ตอนนี้หน้าผ่องใสมากเลยนะเหมือนไม่ต้องเครียดอะไรเลยนะ
เอออยู่งั้น สบายๆไม่ต้องเครียดไงท่านคงจะเบื่อ
อ่า
เออแต่ถ้ามีคนอื่นมาเห็นไหมในนั้นก็มีหลายคนตัวตายตัวแทนมีเยอะ
ค่ะ
นะท่านก็อยู่สบายๆไม่อยากลงมาวุ่นวายแล้วล่ะ
อืมอืมอืมเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องพูดถึงถึงแล้วถ้าเป็นสถานการณ์ปกติพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตามดวงนะตามโหราศาสตร์จีนก็ไม่มีสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรี
นะ อ่าฮะ แต่โงเ่เฮงท่านคางยังสวยไง
ค่ะ
ทางยังสวยยังมีโอกาสที่จะมารับผิดชอบอะไรต่ออะไรได้แต่ว่า
อืม
ช่วงนี้ท่านคงจะต้องปล่อยให้ ให้ว่ากันไปตามนั้นก่อนท่านคงจะดูเบื้องสูงคอยดูอะไรบางอย่าง
ค่ะ
ท่านคงจะไม่ที่จะลงมา ลงมาสู่วังวนที่วุ่นวายนะ
เหมือนเดิม
ครับ
คุณภูมิธรรมเวชยชัยครับ
กลัวท่านจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพมากกว่า
แต่ท่านหน้าตาผ่องใสนะ
ไม่รู้นะก็ ธันวามกรากุมภามีนา
ครับ
เมษา สามสี่เดือนนี้ต้องระวังสุขภาพให้มาก
อืม
อาจจะมีเรื่องถึงขั้นเข้าโรงพยาบาล
อืม ถ่ายลงหน้าเลย
นะ
เตือนเลย
เตือนเลย
อีกคนนะครับคุณเท้งนะครับณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ
ปีหน้าเข้าเคราะห์ ยากหน่อย ก็เหมือนกับคุณพิมพิธาที่อาจารย์บอกว่าไม่มีโอกาสเป็นนายกหรอกตั้งแต่สมัยแรกๆที่กำลังขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้
แม่นเลยนะ แม่นเป๊ะเป็นคนพูดแรกๆต่อรายการผมด้วยซ้ำนะอาจารย์
ไม่ไม่ได้นี่ก็ดูแล้วยาก
ค่ะ แต่เก่งนะอ่าหลายคนก็ชื่นชมนะครับเป็นวัยรุ่นที่ไฟแรงพอสมควร
เพราะว่าตอนนี้อายุเดินอยู่ที่ตา
ค่ะ
ตั้งแต่กุมภาก็เริ่มเข้าเคราะห์แล้ว
ค่ะ
ก็เริ่มเข้าเคราะห์แล้วคนนี้คงจะคงจะยังไม่ถึงเวลา
อืม
คงจะยังไม่ถึงเวลาที่จะได้
อีกนานไหมครับอาจารย์
เอ่อถ้าตามดวงเขาจะไปดีโดดเด่นเนี่ย ปีเจ็ดศูนย์
อ๋อ
ปีเจ็ดศูนย์ตรงนั้นจะโดดเด่น
อ๋อพอๆคุณอนุทินเลยนะช่วงเวลานั้นนะถ้าดีนะ
อนุทินดีตั้งแต่ปีอีกปีหนึ่งหกเก้า
ถ้าวัดเป็นเปอร์เซ็นต์นะหกแปดถ้ามีเลือกตั้งนะฮะการเป็นนายกรัฐมนตรีของคุณเท้งนี่สักกี่เปอร์เซ็นต์ฮะอาจารย์
เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ลำบากเพียงแต่ว่า ถ้าเทียบระหว่างอนุทินกับเท้งก็อนุทินน่าจะได้เปอร์เซ็นต์สูงกว่า
นี่ฟังมาทั้งหมดทั้งมวลนี่คุณอนุทินดูมีเปอร์เซ็นต์มากกว่าคนอื่นนะเพียงแต่ว่าอาจจะเจออุปสรรคถ้าขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีในปีหกแปดถ้ามีเลือกตั้งนะผมต้องย้ำอีกทีถูกไหมฮะ
ใช่
ตามโหราศาสตร์จีนนะ
ครับ
ตามโหงวเฮ้งด้วยนะอาจารย์
ใช่
ดวงคุณยิ่งลักษณ์เป็นยังไงในปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมีดวงได้กลับประเทศไทยไหมหลังจากไม่ใช่แค่หกแปดฮะหลังจากเนี้ย หรือจะอยู่ต่างประเทศดีที่สุดตลอดชีวิต
อืมก็สักพักนึงนะสักพักนึงมีโอกาสกลับมาให้ทุกอย่างมันทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางแล้วมันก็คนก็ลืมเลือนไป
ได้กลับแน่ ครับ
มันก็เข้ามาแบบปกติได้เหมือนทุกๆคน ทีนี้ตอนนี้กระแสมันยังแรงอย่ากลับเข้ามาสร้างปัญหาเลยสร้างประเด็นให้มันยิ่งร้อนระอุขึ้นมา
ครับผมมีอีกสักสองดวงครับฝากอาจารย์ดูหน่อยผบตรคนที่สิบห้านะครับบิ๊กต่าย เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์เห็นเข้ารับตำแหน่งแล้วเจอคดีใหญ่ๆตั้งแต่ดิไอคอนทนาย ทุนสีเทาต่างๆนานาเต็มไปหมดเลยครับอาจารย์
ถ้าตามโหราศาสตร์จีนท่านอายุอยู่ในห้าสิบเก้า
ครับ
ขึ้นหกสิบก็อย่างที่บอกแล้วคนเราแปลก
อืม
ท่านถือว่าอายุอยู่ในเคราะห์นะ
ครับ
ก็มารับเผือกร้อนมารับปัญหาแทนที่จะขึ้นมาแล้วสวยสุข
ใช่
เอ่อเข้าเคราะห์ไปจนถึง แปดธันวา
อืม
แปดมกราแปดกุมภาแปดมีนา
ครับ
เมษาจนถึงพฤษภาปีหน้าแล้วหลายๆอย่างจะดีขึ้นแต่อย่างที่บอกแล้วว่า กรมตำรวจตอนนี้ประตูหลังฮวงจุ้ยไม่ดี
ต้องเปลี่ยน
ต้องเปลี่ยนต้องปรับเปลี่ยนทางเข้าออกใหม่
อ่าซึ่งเป็นที่ไหนอาจารย์แนะนำได้ตอนนี้ไหมหรือต้องไปดู
ต้องแก้ประตูทางเข้าตรงนั้นน่ะ ด้านหลังก็ยังใช้ได้แต่ว่าต้องแก้ประตูทางเข้า
แก้คือทุบไหมเอาวางสิงไว้หน่อยไหมตัวใหญ่ๆมาจากเมืองจีนไหม
ช่วยไม่ได้หรอกพวกนั้นช่วยไม่ได้อาจารย์ไม่เคยใช้เสือสิงห์กระทิงแรดก็แล้วแขวนคุยแขวนระฆังตั้มใบไต่ติงต้องทั้งติงต้องทั้งตั้มใบคือโง่และเซ่อ ตั้มใบคือพวกโง่อะ เออแล้วก็ติงต้องต่างหากอาจารย์พูดอย่างนี้ตลอดเลย
ห้ามมีใช่ไหม
พูดมันมัน ไม่ใช่อ่ะ มานั่งวางขวางไปขวางมาเขามองดูแล้วมันนั่นน่ะอาจารย์ไม่เคยใช้เลย
คุณทักษิณเป็นหนึ่งในสาเหตุในการร้องยุบพรรคเพื่อไทยนะอาจารย์ ดวงเป็นยังไงบ้างคุณทักษิณ
ก็ดวงอยู่ในเคราะห์ไงตั้งแต่เมื่ออย่างที่บอกแล้วตั้งแต่ในช่วงที่ ถ้าเกิดกรกฎาคมตั้งแต่เมษาเริ่มเข้าเคราะห์แล้ว
ค่ะ
นะเข้าเข้าเคราะห์เพราะคนเราเข้าเคราะห์มันก็มีโอกาสตัดสินใจผิดพลาด นะผิดพลาดมันดึงให้จนทุกวันนี้เห็นไหมสารพัดเรื่องไม่ว่าเรื่อง ชั้นสิบสี่เห็นไหมก็ตัดสินใจพลาดให้มีเรื่องขึ้นมา จะมาเรื่องถึงการไปประชุมบ้านจันทร์สองล่าเห็นไหมก็ดึงให้มันเป็นเรื่องประเด็นขึ้นมาอีกเห็นไหมเช่นพวกนี้เนี่ยแต่ละเรื่องพอเราเข้าเคราะห์เนี่ยมันจะให้มีการทำอะไรพลาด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 สุดท้ายก็ต้องมีปัญหาหนัก
อืม อืม ถูกยุบพรรคไหมฮะ ตามดวง จากกรณีนี้อาจารย์ อูหลายกรณีเหลือเกิน
ก็ ก็ก็มีโอกาสสูงเพราะว่า
อืม
เพราะว่าอาจารย์ไม่แน่ใจว่าพรรคเพื่อไทยตอนนี้เขาใช้ที่ทำงานอยู่ตรงไหน
อืม
เพราะว่าต้องดูฮวงจุ้ยมันเปลี่ยนยุคไง
อ๋อ
เปลี่ยนยุคที่ทำการพรรคบางแห่งอาจจะดีก็กลายเป็นไม่ดีที่ไม่ดีก็กลายเป็นดี
ค่ะ
เพราะนี่มันมีส่วนเกี่ยวโยงหมด
อืม
แต่ดวงคุณทักษิณอยู่ในเคราะห์ด้วย
อืม
อุ๊งอิ๊งก็เจอปีไม่เกื้อหนุนด้วย
ดวงนี้มีสิทธิ์กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกสักหนึ่งครั้งไหมครับในชีวิตทักษิณชินวัตรเนี่ย
อย่าเลย
คำแนะนำหรือว่า ไม่มีทางเป็นไปได้
ขนาดยังไม่เป็นยังวุ่นวายขนาดนี้ถ้าขึ้นมาเป็นได้ขนาดไหน
คำเตือนจากคนที่เห็นดวงคุณทักษิณมาตลอด
<laughs> ใช่ไม่อยากยังไม่อยากขึ้นมาตรงนั้นอีก
ชีวิต อืมเป็นห่วงอะเนาะ
อย่า เป็นห่วงบ้านเมืองด้วยห่วงตัวท่านเองด้วยห่วงบ้านเมืองด้วย
ใช่
ดีไม่ดีจะเหมือนโดนัลด์ทรัมป์
ฟิลอย่างเงี้ยเหรอ อาจารย์
<laughs>
มีดวงถูก
ก็บอกแล้วมันมีจะมีอันเป็นไปไง
อันตรายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อืมอันนี้ตามดวงโหราศาสตร์จีนนะนี่เตือนด้วยความรักความเคารพใช่ไหมอาจารย์
มีอันเป็นไปตามดวงเพราะว่า ครับ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับอาจารย์ในดวงเมือง มันสะท้อนว่ามันจะมีสงครามโลกครั้งต่อไปหรือเปล่าครับอาจารย์
จริงๆมันเป็นมะเสงธาตุไม้ไม่ใช่ธาตุไฟ
ค่ะ
ฉะนั้นคิดว่าไม่น่าจะถึงขั้นเป็นสงครามโลกใหญ่
อืมอืม
เพราะว่าทุกคนแสดงสัญญานุภาพให้เห็นว่าตัวเองก็มีอาวุธทั้งนั้น
ใช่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 
ถ้าเกิดใครยิงมาสักคนดีทุกคนก็ถูกยิงแน่นอน มันก็กลายเป็นตูมตามตูมตามตายกันเป็นแถวละฉะนั้นทุกคนก็ไม่อยากเป็นจำเลยของโลก
ค่ะ อืม
นะอาจจะเป็นแค่เอาคนอื่นมาเป็นทดลองอาวุธเหมือนยูเครนกับรัสเซียไหม
อ่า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 
มันยิงกันมันก็ถ้าจริงๆตูมตามทีเราก็หมดทั้งเมืองแหละแต่มันก็ยืดเยื้อหรือว่านั่นไปกันไปเรื่อยๆฮะ
ใช่ใช่ใช่ ครับครับ
ซึ่งเราเห็นว่าพอดีจังหวะของโดนัลด์ทรัมป์ตอน
เนี่ยโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาคนห่วงเรื่องสงครามโลกมากนะครับอาจารย์เพราะท่าทีแข็งกร้าวของโดนัลด์ทรัมป์ก่อนหน้าก็ ก็ชัดเจนนะครับตามข่าวนะ
แต่เขาก็มีกล้าที่จะมาเป็นจำเลยของโลกนะ
อืม
นะถ้าเขาเขาเอาขึ้นมาทีหนึ่งก็ก็กลายเป็นจีนก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันเขามีอาวุธมีอะไรทุกคนมีอาวุธที่ที่เก็บอยู่ทั้งนั้น
ดวงผู้นำอาจารย์ดูดวงมันด้วยใช่ไหมนี่โดนทำชอบดูไทยรัฐทอล์กนะครับอาจารย์ทายดีๆนะเขาค่อนข้างดูเดือดบิตคอยขึ้นปัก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 เลยนะฮะตอนนี้
<laughs> เออ จริงๆโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาเกิดปีจอ
ครับ
ธาตุไฟ
อืมอุทาไฟด้วย
ธาตุไฟด้วย
มีหน้ารุนแรงเหลือเกิน
แต่แก่ปีจอก็เหมือนกับปีจอมันปากปีจออะไรพวกอะไรตรงๆผงผางอะไรนะ แล้วไม่รู้เวลาเกิดนี่เลยเขาเกิดเดือนมะเมียม้า
ค่ะ
เอ่อวันที่สิบสี่มิถุนาเดือนมะเมียม้าธาตุไม้
อืม ค่ะ
มันลักษณะว่าชอบให้ใครมาคุมอยู่ในกรอบ
อืม
แล้วก็วันมะแมธาตุดิน
อืม
เช่นในพื้นฐานดวงปีจอกับเดือนมะเมียสมพงษ์กันมะเมียกับมะแมเกื้อหนุนกันแต่ไม่รู้เวลาเกิดอย่างน้อยนี่สาหะถือว่าดีถึงได้รอดจากการถูกยิงเนี่ยใช่ไหม
อืม สหะคือสามสมพงษ์
สามสมพงษ์
ค่ะ
แล้วก็อายุอยู่ในเจ็ดสิบเก้า
อืม
นะ เอ่อซึ่งอายุอยู่ในเคราะห์ฉะนั้นเขาก็มารับปัญหาไง
ค่ะ
แทนที่จะมาสวยสุขเห็นไหมขึ้นมานี่ต้องมีสารพัดปัญหาที่ต้องแก้แต่ว่าพอเข้าสู่กลางปีเขาก็ดีแล้วปีหน้าเนี่ย
ใช่ อืม
แล้วเขาจะไปดีจริงๆคือปีอีกปีหนึ่ง
ค่ะ
หกเก้าปีนั้นเขาจะดีมากๆฉะนั้นเขาตามตามโงเ่เฮงตรงนี้เขาเดินทางก็สวย
อ่า อืม
ฉะนั้นเรื่องสงครามโลกเนี่ย
มีไหม
คิดว่าคงจะยากนะ
โอเค
นะมีแต่ขู่ๆกัน
อ่าโล่งใจนะ
อาจจะมีสงครามเรื่องเศรษฐกิจ
อ่า อันเนี้ย
ที่เขาพยายาม
อันเนี้ยหนักหนา
เดี๋ยวนี้เป็นสงครามเศรษฐกิจแทน
ใช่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 
เขาไม่มานั่งยิงตูมตามตูมตามกันละ
สงครามการค้าอะไรเงี้ยใช่ฮะ
สงครามการค้ามากกว่า
ค่ะ อ่า
ที่ว่าเรื่องภาษีเรื่องโน้นเรื่องนี้ที่ว่าบีบบังคับกันน่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
อ่าโล่งอกโล่งใจหน่อย
มีนั้นมากกว่านะ
ได้ครับ มีนพีชญาครับ เป็นดาราที่เพิ่งโดนคดีเรื่อง The Icon ไปนะครับอาจารย์
ช่วงที่ผ่านมาอยู่ในเคราะห์
อืม
ช่วงที่ผ่านมาคุณจีนมันอยู่ในสามสิบห้าขึ้นสามสิบหกมันเข้าเคราะห์มาตั้งแต่ปีที่แล้ว
อืม
นะจนถึงปลายปีนี้ก็หลังวันเกิดร้อยวันก็พ้นเคราะห์แล้วตอนนี้เป็นไงอยู่อาจารย์ไม่รู้
ครับตอนนี้อยู่ในเรือนจำอยู่
อ๋อ
โดนคดีเกี่ยวกับ The Icon นะฮะ แชร์
อืม
ชวนลงทุนแชร์ลูกโซ่หรือไม่อย่างไรประมาณนี้ฮะอาจารย์
มันมันมันที่ผ่านมาก็อยู่พี่ผ่านมาก็อยู่ในเคราะห์นั่นแหละ
แล้วพ้นเคราะห์อย่างแท้จริง สักเดือนไหนครับอาจารย์
ก็จริงๆก็พ้นเคราะห์มาแล้วแต่ตอนนี้เดือนนี้เป็นเดือนชงอยู่
ค่ะ
เดือนนี้เดือนชงอยู่เดือนเดือนพฤศจิ ต้องไปมกรานนท์ถึงโปร่ง
ค่ะ อ่า อ่ะคุณกันกันตาทาวรนะครับ
อยู่ในเคราะห์สามสิบเก้า <laughs> แปลกไง
ยังไงฮะอาจารย์
ว่าแปลกมันอยู่ในเคราะห์จริงๆนะถึงได้เกิดเรื่องอ่ะ
อื ม อืม
เขาอยู่ในสามสิบเก้าย่างสี่สิบไง
กันนะ
เออก็อยู่ในปีฉลูสองห้าสี่ศูนย์น่ะ
ค่ะ
ก็อยู่ในสามสิบเก้าอายุ สามหกเก้าไงผู้หญิงสองห้าแปดเมื่อกี้นั้นมันสามสิบห้า
ค่ะ อืม
ใช่ไหม ทางนี้ก็อยู่ในสามสิบเก้า
อืม
ก็อยู่ในเคราะห์
ค่ะ พ้นเคราะห์เมื่อไหร่ฮะอาจารย์
ปีหน้าถึงได้ดีขึ้นตั้งแต่กุมภาเป็นต้นไปก็ตามดวงก็เริ่ม
ก็ไล่กับมีนมีนก็มกรากันก็กุมภา
ใช่ ใช่แล้วก็สองคนนี้เขาปีสมพงษ์กันด้วยอ่ะ <laughs> สมพงษ์ป้ามาเสงกับฉลูอ่ะ
หมายถึงสมพงษ์กัน อยู่ด้วยกันแล้วดีอะไรเงี้ยเหรอ
มันก็เหมือนกับว่าปีถูกตาต้องใจหรือว่าทำอะไรด้วยกันมันก็ไปได้ด้วยกันดีอ่ะ
อ๋อ อ๋อแต่ปลายทางก็เป็นอย่างที่เราเห็น
นะ เห็นนั้นมันอยู่ที่อยู่ที่จังหวะชีวิตแต่ละคนนะ
ครับคนสุดท้ายฮะคุณแซมยุรนันท์นะครับอาจารย์
ช่วงนี้อยู่ในเคราะห์ ช่วงนี้เข้าเคราะห์เพราะว่าเขาเข้าเคราะห์ในหกสิบสาม
พ้นเมื่อไหร่ครับอาจารย์
ตรงโน้นเนาะปีหน้าตั้งปีต้องไปอีกปีหนึ่ง
โอ
ประมาณพฤษภาอีกปีหนึ่งปีหกเก้า
้ย ก็ หกเก้าโอ้นานสุดเลยใช่ไหมคุณแซม
ครับ คุณแซมเขา อยู่ในตรงนี้เดินอายุเดินตรงคางพอดี
ค่ะ
หกสองหกสามเดินอยู่ตรงนี้
อืมอืมอืม
จุดเดินอายุไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
อืม
เนี่ยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็อยู่ในเคราะห์
และนี่คือทั้งหมดของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดกับ
หกสิบแปด
ซินแสที่ผมรักมากที่สุดแล้วก็คนอยากดูดวงกับซินแสภาณุวัฒน์ พันธุ์วิชาติกุลมากที่สุดหนึ่งในสามของประเทศไทยวันนี้ยินดีที่ได้คุยกันนะครับขอบคุณนะครับอาจารย์
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ